สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับผมก็ได้ของเล่นใหม่นะครับ ผมก็สั่งมาจากออนไลน์นะครับนี่มาดูกันนะครับว่าที่ผมสั่งมามันคืออะไรนะครับ ผมจะแกะให้เพื่อนๆดูเลยนะครับ <laughs> นี่นะครับก็เป็นกล่องแบบนี้นะครับไม่รู้ว่าอะไรนะครับมาลุ้นด้วยกันนะครับ มันเป็นเครื่องมือนะครับนี่เพื่อนๆทายถูกหรือเปล่าว่าอะไรนะครับ ผมจะแกะให้เพื่อนๆดูนะครับ
เอามาอีก
สดๆร้อนๆเลยนะครับนี่ นี่ก็เป็นนะครับ น่าจะเป็นแว่นนะครับนี่แว่นขยายนะครับ อันนี้ก็ ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ
เอาทุกอย่างไปใส่กับผัก
เพื่อนๆรู้หรือยังนะครับว่ามันคืออะไรนะครับนี่ แล้วก็มีแบบนี้นะครับ มันหลวมๆนะครับเดี๋ยวผมจะ ทำการไขให้มันแน่น อันนี้ก็เป็นแว่นขยายนะครับนี่เอาไว้ส่องนะครับ ส่องดูมดนะครับว่ามันมีกี่ขานะครับนี่ นี่นะครับไม่รู้ว่าประกอบยังไงนะครับ นี่นะครับมันเป็นเหมือนอ่อนแรงนะครับต้องไขตรงนี้ให้แน่นๆก่อนนะครับ นี่ครับยึดแล้วมันก็จะแน่นนะครับ เดี๋ยวยังไม่ได้ตำแหน่งนะครับเดี๋ยวผมจะทำการ ให้มันได้ตำแหน่งก่อนนะครับ แล้วก็มาล็อกตรงนี้ด้วยนะครับให้มันแน่นนะครับ นี่นะครับแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นก้ามปูนะครับนี่ลักษณะเหมือนก้ามปูเลยนะครับ ใน เพื่อนๆทายออกหรือยังนะครับคิดออกหรือยังว่ามันคืออะไรนะครับ นี่เป็นสปริงแบบนี้นะครับเอาไว้ทำอะไรนะครับนี่ อืม น่าจะใส่ตรงนี้นะครับ ไม่ใช่ตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้มีรูไว้ใส่อยู่นะครับนี่ เดี๋ยวไม่มีไขควงนะครับเดี๋ยวผมจะไปเอาไขควงมามาไขก่อนนะครับ ให้มันแน่นนะครับ มันโยกไปโยกมานะครับนี่ นี่นะครับเดี๋ยวผมเอาไขควงมาไขก่อนนะครับ นี่นะครับ ของเล่นชิ้นใหม่นะครับมันคืออะไรนะครับนี่ เดี๋ยวมันหลวมอยู่นะครับนี่นะครับผมจะทำการยึดก่อนนะครับให้มันแน่นก่อนนะครับ สปริงนะครับนี่เอาไว้ทำไมก็ไม่รู้นะครับนี่ เพื่อนๆคิดออกหรือยังนะครับ สำหรับช่างก็จะรู้นะครับนี่บางคนอาจจะรู้แล้วนะครับว่ามันคืออะไรนะครับ นี่มีแว่นขยายด้วย นี่ก็อ่อนแรงนะครับ เดี๋ยวผมจะไขตรงนี้ให้มันแน่น ยึดให้แน่นก่อนนะครับ นี่ บีบนะครับ เราก็สามารถปรับได้นะครับ ตรงนี้นะครับ สั่งมาไม่แพงนะครับร้อยกว่าบาทนะครับ รวมค่าส่งแล้วนะครับ นี่ยึดให้มันแน่นนะครับ นี่ก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เอ๊ะเขาไว้ทำอะไรนะครับ นี่มันสามารถปรับได้นะครับ เพื่อนบางคนอาจจะรู้แล้วนะครับ ว่ามันคืออะไรนะครับ นี่ <laughs> ไว้ทำอะไรนะ อ๋อ เอาไว้คีบนะครับ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ นี่ เอาไว้จับ ไอ ซี นะครับ จับทรานซิสเตอร์ จับชิ้นงานเล็กๆนะครับ นี่ เพื่อทำการบัดกรีนะครับ ถ้าเราเอามือไปจับมันอาจจะร้อนนะครับ แล้วก็มีแว่นขยายให้ด้วยนะครับ นี่ ไม่รู้ว่าจะใช้งานดีหรือเปล่านะครับ ลองซื้อมานะครับ ไอ้ตรงสปริงนี้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะลองทำสาธิตให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับ นี่ตรงสปริงนี้เอาไว้ใส่อย่างนี้นะครับ นี่ เอาไว้เสียบหัวบัดกรีนะครับ หัวแรงนะครับ อ๋อ ชุดบัดกรีชิ้นงานนะครับ นี่ ไม่มีส่วนได้ส่วนเสียนะครับ กับสินค้านี้นะครับ คืออยากจะรีวิวให้เพื่อนๆดูเฉยๆนะครับ นี่นะครับ แบบนี้นะครับก็สามารถปรับขึ้นมันจะขยายนะครับ นี่ ปรับลงมันก็จะลดลงนะครับ นี่นะครับ เมื่อประกอบเสร็จแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่ นี่นะครับ เก็บหัวแรงนะครับ นี่นะครับ ถ้าเราไม่ใช้แว่นขยายเราก็ถอดออกได้นะครับ นี่ เออมันก็อเนกประสงค์นะครับ เอาไว้ จับชิ้นงานนะครับ จับอะไรก็ได้นะครับ นี่นะครับ ก็ไปจุดไฟก็ได้นะครับแว่นขยายเนี่ย
No, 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 no.
นี่นะครับ เหมือนก้ามปูเลยนะครับ นี่ ก็สามารถบิดได้นะครับ ปรับ ความ ความถนัดของเรานะครับ เราเห็นชัดๆหน่อยนะครับ นี่นะครับ ลองสั่งมาเล่นๆนะครับ นี่ครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ